สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรังค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นแน่นอนล่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพพร้อมทั้งเคล็ดลับวิธีการดูแลตนเองจะทำอย่างไรให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วเคล็ดลับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยเพื่อดูแลตัวเองคนในครอบครัวและคนที่คุณรักนอกเหนือจากนี้นะคะเราจะยังกระซิบบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยแล้วในวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคอะไรติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ เพราะสภาพอากาศมีผลต่อคนเราทั้งร่างกายและจิตใจค่ะหลายครั้งเรารู้สึกอารมณ์ไม่ดีเพราะอากาศร้อนลองมาดูวิธีคลายร้อนที่สามารถทำได้เองง่ายๆดังนี้ค่ะดื่มน้ำเยอะๆหมั่นจิบน้ำบ่อยๆตลอดทั้งวันหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนรวมทั้งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงแม้แต่น้ำผลไม้ที่หวานมากๆก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงให้ไกลเลยนะคะ ลดกิจกรรมกลางแจ้งหากไม่มีความจำเป็นก็ควรจะอยู่ในที่ร่มที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกแต่ถ้าหากต้องอยู่กลางแจ้งก็ควรจะสวมหมวกและแว่นกันแดดหรือกางร่มค่ะ ใช้ม่านบังแดด หากอยู่ในห้องที่แดดส่องจัดควรจะใช้ม่านบังตาหรือดึงผ้าม่านลงเพื่อป้องกันแสงแต่ไม่ต้องปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก อาบน้ำบ่อยๆหรือจะว่ายน้ำก็ช่วยทำให้หายร้อนได้เหมือนกันนะคะกินอาหารเบาๆหลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากกินอาหารที่มีน้ำเยอะๆเช่นแตงโมแคนตาลูปจะช่วยทำให้ร่างกายไม่ต้องทำงานหนักและช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำอีกด้วยค่ะ สวมเสื้อผ้าสีอ่อนและระบายอากาศได้ดีเสื้อผ้าสีอ่อนจะดูดซับความร้อนจากแสงแดดน้อยกว่าเสื้อผ้าสีเข้มและควรจะเน้นสวมเสื้อผ้าคอตตอนที่โปร่งและระบายอากาศได้ง่าย ไปเดินเล่นตามห้างถ้าไม่อยากเสียเงินค่าไฟไปกับการเปิดเครื่องปรับอากาศในบ้านก็เพียงแค่ไปเดินเล่นตามห้างหรือไม่ก็เดินตามสวนสาธารณะที่ร่มรื่นมีอากาศถ่ายเทกว่าการที่อยู่แต่ในบ้านแน่นอนค่ะ ลดการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะนอกจากจะกินไฟทำให้ค่าไฟเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังสร้างความร้อนให้กับเราอีกด้วยนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องเล็กๆแค่เปิดทีวีเปิดไฟเปิดคอมพิวเตอร์พร้อมกันก็จะรู้สึกร้อนได้แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหนไม่ใช้ก็ควรต้องปิดและถอดปลั๊กให้เรียบร้อยค่ะ กินอาหารเผ็ด หลายคนอาจไม่แน่ใจจะได้ผลแน่หรอ อันนี้ยืนยันนะคะว่าได้ผลแน่นอนเลย เพราะเมื่อเรากินของเผ็ด เราก็จะมีเหงื่อออกมากขึ้น พอเหงื่อออกมากขึ้น เราจะรู้สึกเย็นสบายตัว แต่ก็ต้องเตือนกันนิดนึงว่าอย่ากินเผ็ดเกินไปค่ะ กินน้ำแข็ง กินไอศกรีม หน้าร้อนนี่อะไรจะดีไปกว่าเครื่องดื่มที่ใส่น้ำแข็งเย็นๆ แต่ก็ควรต้องระมัดระวังความสะอาดของน้ำแข็งด้วยนะคะ เช่นเดียวกันเลยกับการกินไอศกรีมที่จะช่วยทำให้เราเย็นลง และช่วยทำให้สดชื่นมากขึ้น แต่ก็อย่ากินเยอะเกินไปเพราะอาจส่งผลทำให้อ้วนได้ค่ะ ออกกำลังกายเบาๆ อากาศร้อนๆอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกหงุดหงิด เพราะฉะนั้นลองลุกขึ้นมาออกกำลังกายเบาๆดูสิคะ นอกจากจะช่วยทำให้เหงื่อออกแล้วก็ยังช่วยผ่อนคลายได้อีกด้วย นอนลงบนพื้น วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆที่จะคลายร้อนได้ เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วอากาศร้อนมักจะลอยตัวสูง และอากาศที่เย็นกว่าจะลอยต่ำ การนอนลงกับพื้นจะช่วยทำให้เราได้สัมผัสอากาศที่เย็นนั่นเอง และถ้านอนในห้องที่เป็นพื้นกระเบื้องก็จะยิ่งเย็นกว่าเดิมอีกค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ แน่นอนล่ะ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตประจำวันเราเจอเหตุการณ์เรื่องราวมากมายหลายอย่างผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ บางเรื่องก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เรามักจะมองข้ามไม่สนใจไม่ใส่ใจ เพราะคิดว่าเรื่องเล็กน่ะไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก แต่เอาเข้าจริงๆ เรื่องราวบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลย แล้วเรื่องราวอะไรบ้างล่ะที่สำคัญน่าสนใจต้องให้ความสนใจติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลจัดงาน Family Love and Protection ไข้เลือดออกยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกัน ชวนคนไทยป้องกันไข้เลือดออกกันทั้งครอบครัว พร้อมให้ความรู้ไข้เลือดออกในทุกมิติ ตั้งแต่อาการ การรักษา การป้องกัน และทางเลือกในการป้องกัน ด้วยการฉีดวัคซีน พร้อมเชิญคุณตู่ภพธรสุนทรยานกิจ และครอบครัวมาร่วมสนทนาแนวทางป้องกันไข้เลือดออกส่งเสริมให้ผู้ปกครองและลูกน้อยเสริมเกราะป้องกันไข้เลือดออกกันทั้งครอบครัว พร้อมมุ่งมั่นอยากเห็นเด็กโตไปสุขภาพดี โตไปไม่ป่วย ให้เด็กทุกคนเติบโตอย่างแข็งแรงและมีสุขภาพดี
ค่ะสำหรับไข้เลือดออกในปัจจุบันก็มีปริมาณเคสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็โดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งใกล้หน้าฝนแล้วเดี๋ยวคาดว่าจำนวนคนไข้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะความรุนแรงจริงๆถ้าดูจากตัวเลขก็จะคล้ายๆเดิมอัตราการเสียชีวิตจะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะไข้เลือดออกอาการที่สังเกตง่ายๆก็คือจะมีไข้สูงลอยอยู่ประมาณ สามถึงเจ็ด วันค่ะแล้วก็อาจจะไม่มีอาการทางอื่นๆอย่างเช่นไม่มีอาการหวัดไอน้ำมูกแต่ว่าจะมีเรื่องของปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดกระดูกอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแล้วก็มีเลือดออกผิดปกติได้ค่ะ อ่าจริงๆอาการเด็กกับผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากยกเว้นว่าถ้าเราป่วยครั้งแรกเนี่ยอาการจะไม่รุนแรงค่ะอาจจะมีแค่มีไข้เล็กๆน้อยๆแล้วก็หายไปได้เองหรือแทบไม่มีอาการอะไรเลยแต่ถ้าเราเป็นครั้งที่สองหรือเป็นครั้งถัดๆไปเนี่ยความรุนแรงจะเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อาจจะนำไปสู่ภาวะช็อกหรือว่าความดันต่ำได้ค่ะค่ะถ้าเกิดลูกน้อยเรามีไข้อยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วันแล้วก็ทานยาเราไม่ดีขึ้นหรือเด็กกินไม่ได้เลยดูซึมกว่าปกติมีอาเจียนมากๆหรือเห็นมีเลือดออกผิดปกติก็อยากให้พามาพบแพทย์ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทิ้งไว้เกิน สองถึงสาม วันค่ะ
โรคไข้เลือดออกพบในเด็กกลุ่มอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ติดเชื้อมากที่สุด การเสริมภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีน ถือเป็นทางเลือกหนึ่ง สามารถลดความรุนแรงของโรค และอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ ฉีดได้ทุกวัย สามารถลดผู้ป่วยติดเชื้อไข้เลือดออกในประเทศไทยได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราป่วยครั้งที่สองเนี่ยด้วยภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอ่ะจะถูกกระตุ้นด้วยตัวเชื้อไข้เลือดออกอะค่ะก็ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดโรคไข้เลือดออกรุนแรงได้ค่ะการป้องกันโรคไข้เลือดออกมีหลักการอยู่สามอย่างนะคะอันที่หนึ่งกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายซึ่งเขาก็จะวางไข่ในบริเวณที่มีน้ำนิ่งน้ำขังอะค่ะก็อยากให้กำจัดแหล่งน้ำขังไปสองป้องกันการที่ถูกยุงกัดเน้นใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหรือทายากันยุงแล้วก็วิธีที่สามก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ ก็อาจจะต้องแนะนำให้พยายามหลีกเลี่ยง ที่ที่อาจจะมียุงเยอะๆอะค่ะ อย่างเช่นไม่เข้าไปในที่ที่มืดๆหรือว่าอะไรต่างๆ ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวค่ะ สำหรับวัคซีนนะคะ ก็การฉีดวัคซีนเราสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ สี่ ปีขึ้นไปนะคะ โดยฉีด สอง เข็มห่างกัน สาม เดือน ก็มีประสิทธิภาพดี ป้องกันไข้เลือดออกได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการนอนโรงพยาบาลจากไข้เลือดออกได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมอนามัย พร้อมด้วยนายยอดชินสุภักกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไลน์แมนประเทศไทยจำกัด ลงนามความร่วมมือการขับเคลื่อนเมนูชูสุขภาพ และหวานน้อยสั่งได้ เพื่อสร้างความร่วมมือขับเคลื่อนสร้างแรงจูงใจ ให้ประชาชนเลือกอาหาร และเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพจากความร่วมมือตลอด สอง ปีที่ผ่านมา พบว่าในแพลตฟอร์ม ไลน์แมน มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการ หวานน้อยสั่งได้เมนูชูสุขภาพ กว่า หกหมื่น ร้านทั่วประเทศ ผู้ใช้บริการสั่งเครื่องดื่มแบบหวานน้อย บนแพลตฟอร์ม กว่า สามสิบ ล้านแก้ว หรือร้อยละ ห้าสิบแปด จากยอดสั่งเครื่องดื่มทั้งหมดบนแพลตฟอร์ม ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กว่าร้อยละ ห้าสิบ และมียอดสั่งเมนูเครื่องดื่มไม่หวาน หรือที่ระดับความหวานร้อยละศูนย์เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยหกสิบ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถช่วยลดการรับเครื่องปรุงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านซอง ช่วยลดการใช้น้ำตาลมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน นอกจากนี้ในปีต่อไปจะขยายความร่วมมือสู่อาหารจานหลัก ผ่านโครงการที่เรียกว่าเมนูชูสุขภาพและเมนูทางเลือก ลดน้ำตาล ลดไขมัน และลดโซเดียม
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดตัวห้องคลอดแห่งใหม่ ยกระดับมาตรฐานการดูแลแม่และทารก เพิ่มความปลอดภัย สะดวกสบาย เน้นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมาตรฐานการดูแลระดับสูง เพื่อให้ประสบการณ์การคลอดเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยที่สุดรองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.เปิดเผยถึงห้องคลอดของหน่วยคลอด และหน่วยผ่าตัดสูตินารีเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ว่าได้เปิดให้บริการแก่สตรีตั้งครรภ์และผู้ป่วยทางนารีเวชมาเป็นระยะเวลากว่า หกสิบ ปีแล้ว จึงถึงเวลาต้องปรับปรุงทางกายภาพ เพื่อให้การรับบริการได้ประโยชน์สูงสุด โดยห้องคลอดปรับปรุงใหม่นี้ถูกออกแบบตามแนวคิดระบบทางเดียว ซึ่งแยกของสะอาดและของสกปรกออกจากกัน เพื่อลดความเสี่ยงการปนเปื้อน ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และแรงดันอากาศ รวมถึงระบบไหลเวียนและกรองอากาศ เพื่อให้บริเวณเตียงคลอดมีอากาศสะอาดปราศจากเชื้อโรค รองรับการคลอดทุกรูปแบบรวมถึงภาวะฉุกเฉิน โดยจะมีทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมระบบดูแลทารกแรกเกิดแบบครบวงจร ป้องกันภาวะแทรกซ้อนและส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่แรกเกิด ภายในห้องคลอดติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยทั้งระบบไฟฟ้า หัวจ่ายแก๊ส และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ได้รับมาตรฐานสากล ทั้งนี้เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนทางการแพทย์ ให้ผู้เรียนและผู้ปฏิบัติงานสามารถฝึกปฏิบัติในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและทันสมัย ยกระดับมาตรฐานการให้บริการทางการแพทย์และการศึกษาด้านสูติศาสตร์ เพื่อความปลอดภัยและคุณภาพสูงสุดทั้งบุคลากรและผู้รับบริการ ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์กิติพัฒน์เจริญขวัญ หัวหน้าภาควิชาสูติศาสตร์และนารีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มช.ให้ข้อมูลว่า ภาวะตั้งครรภ์เสี่ยงสูงหรือภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อย สิบ อันดับแรกในสตรีตั้งครรภ์ที่มาคลอดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้แก่ โรคเบาหวาน ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ความดันโลหิตสูงหรือครรภ์เป็นพิษ ทารกโตช้าในครรภ์ น้ำเดินก่อนกำหนด ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ เนื้องอกมดลูก คอพอกเป็นพิษ รกก่อต่ำ บ่อยครั้งที่ภาวะเหล่านี้ส่งผลให้การคลอดก่อนกำหนด ซึ่งคิดเป็นร้อยละสิบแปดของการคลอดทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงเพิ่มความจำเป็นในการผ่าตัดคลอดอีกด้วย ด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเฟื่องลดาทองประเสริฐอาจารย์ประจำหน่วยเวชศาสตร์มารดาและทารก ภาควิชาสูติศาสตร์และนารีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มช.เปิดเผยว่า ศูนย์วินิจฉัยทารกในครรภ์ถือเป็นศูนย์ตรวจคัดกรองวินิจฉัยและดูแลรักษาทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงช่วงแรกเกิดหลังคลอด ครอบคลุมทั้งขั้นพื้นฐานและขั้นสูง พร้อมทั้งเป็นศูนย์กลางด้านวิชาการและฝึกอบรมเพื่อพัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ทารกในครรภ์และส่งเสริมการวิจัยอย่างต่อเนื่อง ให้สามารถตรวจคัดกรองความผิดปกติของทารกตั้งแต่ไตรมาสแรก ตรวจคัดกรองโรคทางพันธุกรรม เช่น ทาลัสซีเมีย กลุ่มอาการดาว และโรคหายากอื่นๆ โดยการเจาะชิ้นเนื้อรก ทั้งนี้ศูนย์วินิจฉัยทารกในครรภ์คณะแพทยศาสตร์มช.เป็นศูนย์ที่ให้บริการตรวจชิ้นเนื้อรกมากที่สุดในประเทศ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่
พี่ thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและเทรนด์ของประเทศไทย และเทรนด์ของโลกใบนี้ที่เราไม่ควรพลาด เรื่องราวอะไรบ้างที่จะนำเสนอวันนี้ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
รองศาสตราจารย์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษา ระบุถึงอัตราการรู้หนังสือของประชากรไทย หลังกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทำการสำรวจจากทั่วประเทศ ห้าแสนสามหมื่นสามพันยี่สิบสี่ คน โดยใช้หลักเกณฑ์การอ่านออกเขียนได้ คิดเลขได้ พบว่าปัจจุบันประชากรไทยมีอัตราการรู้หนังสือเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้า เมื่อเทียบจากการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสี่ หากแยกตามจังหวัด อัตราการไม่รู้หนังสือน้อยกว่าร้อยละหนึ่ง มีจำนวน ห้าสิบเอ็ด จังหวัด ไม่รู้หนังสือร้อยละ หนึ่งถึงห้า มีจำนวน ยี่สิบห้า จังหวัด ซึ่งกลุ่มที่ไม่รู้หนังสือ ทางเลขาธิการสภาการศึกษาระบุว่าอาจเป็นกลุ่มเด็กพิเศษ หรือมีความบกพร่องทางร่างกาย ซึ่งจะร่วมกับสพท.เข้าไปช่วยเหลือดูแล ขณะที่ภาพรวมทั้งประเทศ มีเพียงจังหวัดเดียวที่มีอัตราการไม่รู้หนังสือสูงกว่าร้อยละสิบ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากนี้เมื่อนำอัตราการรู้หนังสือดังกล่าวไปเปรียบเทียบในระดับนานาชาติ โดยใช้การจัดอันดับ ไอ เอ็ม ดี ในการพิจารณา พบว่าอันดับอัตราการไม่รู้หนังสือของประเทศไทย จะขยับจากอันดับที่ ห้าสิบเก้า ไปอยู่ที่อันดับ สามสิบเจ็ด กระทรวงสาธารณสุขเปิดวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจสุขภาพ สู่ Medical and Wellness Hub นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ระบุว่า วิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทย จะทำหน้าที่ผลิตและพัฒนาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ให้เป็นหมอนวดไทยเฉพาะทาง เจ็ด ด้าน ได้แก่กลุ่มปวดกล้ามเนื้อและเยื่อผังผืด โรคหัวไหล่ติด โรคนิ้วล็อก ภาวะกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท หรือปวดสลักเพชร หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อัมพฤกษ์อัมพาต และอาการปวดเข่า โดยเชื่อมั่นว่าวิทยาลัยแห่งนี้จะยกระดับวิชาชีพ คุณภาพมาตรฐาน และภาพลักษณ์ของการนวดไทย สร้างความมั่นใจในการดูแลสุขภาพด้วยการนวดไทย ให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล คาดว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจสุขภาพของประเทศไทย หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ขณะนี้ได้เปิดรับสมัครหมอนวดที่ขึ้นทะเบียนกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน คน เพื่อมาอบรมเป็นครูกอไก่ หรือครูต้นแบบ หนึ่งพัน คน หลังจากนั้นครูกอไก่ก็จะออกไปทำหน้าที่ในพื้นที่ต่างจังหวัด เพื่อไปสอนกลุ่มเฉพาะทาง เจ็ด กลุ่มอาการ ให้ได้ สองหมื่น คน เพื่อให้มีฝีมือเทียบเท่ากับครูกอไก่ ก็สามารถเพิ่มค่านวดค่ารักษาให้ได้
กุสินาราหรือกุสินครรัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งที่สี่ในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองเอกหนึ่งในสองของแคว้นมัลละ ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำคู่กับเมืองปาวะ ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระโคตมะพุทธเจ้า ความหนาแน่นของประชากรชาวอินเดียมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกทำให้ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากยังคงเดือดร้อน ลำบาก และการเจ็บไข้ได้ป่วยยังคงยากในการเข้าถึงสถานพยาบาล และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ให้มีลมหายใจต่อชีวิตอยู่ได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสถานพยาบาลกุสินารา โดยวัดไทยกุสินารา ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในแดนพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีเป็นเพียงมุมเล็กๆที่ตั้งขึ้นเพื่อแจกจ่ายยา โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุเอ็ด คชเสนี เป็นโยมอุปถาก จากนั้นคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลได้ร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี สมัยพนท่านทวัชชัยทวีศรี อดีตเอกอัครราชทูต ได้ริเริ่มเชิญมูลนิธิฮานามซิง ฮาอันกอ สัจเทพ มีคุณกรูมักซิง สัจเทพ คณบดีชาวไทยอินเดีย ซึ่งมีคลินิกการกุศลที่นครกรุงเดลีอยู่แล้ว ให้มาตั้งคลินิกที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เพื่อดูแลรักษาพยาบาล และสงเคราะห์การรักษาพยาบาลแก่สาธารณชนผู้ด้อยโอกาส และขาดกำลังทรัพย์ ต่อมามูลนิธิสถานที่ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เดินทางมาไหว้พระปฏิบัติธรรมที่วัดไทยกุสินารา และได้เห็นพ้องต้องกันว่า การตั้งคลินิกแห่งนี้มีประโยชน์ใหญ่หลวงนัก จึงเสนอให้ขยายกิจการออกไปเป็นสถานพยาบาล เพื่อรองรับชาวไทยที่มาแสวงบุญ และเป็นผลดีต่อการฟื้นฟูพระศาสนา รวมถึงเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้น
อาตมาได้อยู่ตรงที่สถานที่ปรินิพพาน เห็นถึงความสำคัญของลมหายใจ การที่ลมหายใจจะหมดลมหายใจเนี่ยมันชั่วแวบเดียว ฉะนั้นการที่เราได้ดูแลลมหายใจสามารถรักษาลมหายใจให้คนที่นั่น เป็นบุญกับคนที่ได้ทำและต่อชีวิตให้คนที่เข้ามารักษาการพยาบาลสาธารณสุขของคนอินเดียยังเข้าไม่ถึง เคยถามคนว่าทำไมคุณถึงผ่านโรงพยาบาลมาหลายโรงพยาบาล มาที่นี่เพราะอะไร เขาให้คำตอบว่าเขาได้ยาดี เขาได้หมอดีจากการรักษาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะคนท้องถิ่น แต่คนนอกเขตที่มาจากไกล และสิ่งที่สำคัญคือเป็นการเผยแผ่หานพระศาสนาในต่างประเทศ ทำให้คนได้รู้จักพระพุทธศาสนา และทำให้คนได้รู้จักน้ำใจของคนไทย
ปัจจุบันสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก ประกอบด้วย ห้องตรวจ ห้า ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เลือด ห้องกายภาพบำบัด คลินิกพิเศษเฉพาะทาง ห้องฝึกปฏิบัติสมาธิสมดุลกายจิต ห้องพักแพทย์อาสาสมัครปฏิบัติงาน ห้องพักฟื้นชั่วคราวพระเถระผู้ใหญ่ ห้องปฐมพยาบาลพักฟื้นสำหรับผู้เดินทางมาแสวงบุญ โดยการให้บริการแก่ผู้ป่วยทุกเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวรรณะ ทั้งในเขตพื้นที่โดยรอบและเมืองใกล้เคียง เช่น โครัคปู หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ไกลออกไป เช่น ไวสาลีเป็นต้น โดยคิดค่าบริการเพียง สิบสอง รูปี หรือ หก บาท รักษาทุกโรค และทุกวันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา เปิดรักษาฟรี โดยมีพระวิเทศวชิรยานวิ รักษาการเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเป็นผู้บริหารและดูแล
ขอเชิญชวนโยมทั้งหลายร่วมบุญการสร้างโรงพยาบาลที่ประเทศอินเดียเมืองพุทธภูมิที่จริงการบริจาคเงินการสร้างโรงพยาบาลเนี่ยทำที่ไหนก็ถือว่าเป็นบุญทั้งนั้น แต่บัดเนี้ยอยากเชิญชวนให้คน ทำที่สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ฉะนั้นการได้บริจาค ทำบุญที่นั่นก็มีความเชื่อว่าเป็นการต่ออายุ ของคนที่บริจาค ได้อานิสงส์ก็คือได้มีอายุและเป็นการรักษาธาตุขันธ์ เป็นการไม่เจ็บไม่ป่วย และมีความเจริญในทางร่างกายและจิตใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้บูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ทั้งนี้เปิดโอกาสให้สาธุชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโรงพยาบาลกุสินารา ผู้ที่สนใจสมทบทุนการสร้างสามารถร่วมได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช หรือธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ